Okay, so now we go to the next part. It's about the adjective นะ adjective มันก็จะมีเพลงว่าเวลาที่ลงท้ายโดยดูนะ ครูบอกว่าอะไรนะ adjective จะอยู่ตรงไหนนะ อยู่หน้าคำนามหรือตามหลัง verb to be อยู่หน้าคำนามตามหลัง verb to be โอเค อยู่หน้าคำนามอย่างเช่น the intelligent students ก็คือนักเรียนที่เป็นยังไง ฉลาด like reading a lot of useful books เห็นไหม like to read a lot of useful book useful ก็ขยาย book อย่างเงี้ย โอเค ส่วนขยายอยู่หน้า หรือในขณะที่อันนี้ขอโทษมันตกไป the student are intelligent are ก็คือ verb to be ครูบอกแล้วมันอาจจะเป็น verb to be หรือ linking verb ก็ได้นะวิธีเริ่มต้นเหมือนเมื่อกี้เราก็จะเรียนรู้จาก suffix นะ suffix อันนี้เป็นเพลงทำนองเพลงเชียร์นะเป็น ik o ibli ik o ibli ik o ibli ing et ish as fuable less like ebo อย่าลืม nn ลงท้ายเมื่อไรเป็น adjective ต่อไปไปเชียร์ที่โรงเรียนไม่ต้องเอาเพลง <laughs> อันนี้เอาเพลงของครูไปนะ อีกออีบลีอีกออีบลีอีกออีบลีอิงเอ็ดอิชอัส fullable less like ebo อย่าลืม nn ลงท้ายเมื่อไรเป็น adjective โอเคเด็กที่เรียนกับครูส่วนใหญ่จะจำเพลงนี้ได้เพราะสุดท้ายเป็น adjective ซึ่งเขาบางทีจำชื่อครูไม่ได้ครูเป็น adjective อะไร <laughs> ประมาณนี้นะอ่ะมาดู ลงท้ายด้วย ic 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 อย่างเช่น อะไรดี terrific terrific แปลว่าเยี่ยมยอดคำนี้นะครูจะให้เป็นเซตเลย เยี่ยมยอด แล้วก็มันก็มาจากคำว่า terrify นะ terrify อันนี้เป็น verb แปลว่าทำให้กลัว You terrified me you terrified me ก็คือทำให้ฉันกลัว โอเค แต่ทีนี้ถ้ามันเป็น terrifying เมื่อกี้เราท่องมันจะมีคำเติม ing ใช่ไหมถ้าเติม ing ing แบบนี้แปลว่า น่ากลัว น่ากลัว โอเค terrifying แล้วก็พอมันเป็นอะไร terrified เปลี่ยน y เป็น i แล้วเติม ed แบบนี้คือ รู้สึกกลัว รู้สึกกลัว โอเคคำคล้ายๆกันนี้ แต่ว่าไม่ใช่คนละความหมายเลยคือ terrible กับแปลว่า แย่ดังนั้นอาจจะจำว่ามันเป็นเยี่ยมยอด เยี่ยมแย่หยอง โอเค เยี่ยมแย่หยอง หยองก็คือสยอง โอเค เยี่ยมแย่หยอง terri เนี่ยนะ terrific เยี่ยมยอด terrify ทำให้กลัว terrifying น่ากลัว terrified เติม ed รู้สึกกลัว แล้วก็ terrible แปลว่าแย่ ดังนั้นไหนๆก็ไหนๆละก็จำแบบนี้เลยว่า ถ้าพวกที่เติม ing กับเติม s นะ เติม ing กับเติม s ถ้าแปลว่าน่า แปลว่าน่า ต้องเติม ing เหมือนเคยสอนแล้วแหละนะ เติม ed เติม ed
รู้สึก
นั้นแปลว่ารู้สึก ดีมาก นั้นแปลว่า รู้สึก ถ้าทำให้จำเอาไว้ ไม่เติมอะไรเลย อะไรเลย verb ทั้งหมด เหล่านี้เอ่ยคือ verb of feeling เดี๋ยวครูแคปให้ โอเค เขียนลายมือสวยมากอ่านออกเนาะ <laughs> โอเค อ่ะอันนี้ แปลว่าน่า แปลว่าน่า ต้องเติม ing เอ๊ะเติม ed เติม ed นั่นแปลว่ารู้สึก เฮ้ถ้าทำให้จำเอาไว้ไม่เติมอะไรเลย verb ทั้งหมดเหล่านี้เอ่ยคือ verb of feeling เฮ้โอเค <laughs> อันนี้แปลว่าน่า แปลว่าน่าต้องเติม ing เห็นไหมมันเติม ing เติม ed เติม ed นั้นแปลว่ารู้สึก ถ้าทำให้จำเอาไว้ไม่เติมอะไรเลยอย่างเงี้ย terrify เห็นไหม verb ทั้งหมดเหล่านี้เอ่ย verb of feeling สมมุติถ้าคุณจะใช้ประโยคเหล่านี้นะก็จะเป็นอย่างเช่น the ghost terrify me อย่างเงี้ย the ghost terrify แต่อย่าลืมว่ามันเป็น singular ประธานเป็น singular กริยาตามมาให้เติม ses ใช่ไหม terrifies me ตัวนี้มันคือทำให้ฉันกลัวถูกไหมหรืออาจจะทำให้ง่ายเพื่อให้จำได้เนาะครูอาจจะลบตัวนี้ว่าเป็นผีหลายตัวก็ได้ ghost terrify me ได้ไหมผีทำให้ฉันกลัวอย่างเงี้ยโอเคแต่พอแล้วแสดงว่าผีมันน่ากลัวถูกไหมThe ghosts are terrifying ได้ไหม are terrifying ผีมันน่ากลัว หรือถ้าฉันรู้สึกกลัวผีก็เป็นอะไร I am terrified of ghosts terrified of ghosts ได้ไหมฉันกลัวผี ฉันรู้สึกกลัวผี เนาะเข้าใจยังคอนเซปต์นี้
ค่ะ
นะ terrified are terrifying แล้วก็ I'm terrified เวลาที่เรารู้สึกอะไรเนาะส่วนใหญ่จะเป็นคนเนาะคนรู้สึกสิ่งนี้ หรือตัวอย่าง interesting interest interest ถ้าเป็น verb แปลว่าสนใจ แต่ถ้าเป็น noun จะมีสองความหมาย แปลว่า ดอกเบี้ย หรือกำไรอันนี้อยู่เซตเดียวกันนะ กับอีกเซตหนึ่งจะแปลว่าอะไร ความสนใจโอเคดอกเบี้ยหรือกำไรความสนใจ เช่นบอกว่าถ้าบอกว่า I am เดี๋ยวเอาเลยดีอะตัวอย่างเช่น The high interest interest me the high interest มันออกเสียงเป็นสองพยางค์นะ interest me ก็คืออะไร กับกำไรหรือดอกเบี้ยที่สูงมันทำอะไรทำให้ฉันรู้สึกสนใจใช่ไหมแต่ถ้าบอกว่าอะไรดังนั้นอ่ะ the high interest is interesting is interesting ได้ไหมเพราะฉะนั้นดอกเบี้ยหรือกำไรที่สูงมันน่าสนใจนะฉันก็เลยยังไง I am interested in the interest I am interested in the high interest อย่างนี้เป็นต้น โอเค นะ clear
โอเคค่ะ
ได้เนาะ yeah โอเค go ทีนี้อีก all ifly เนี่ย all เมื่อกี้ก็เรียนไปแล้วเนาะอีก all ifly all มันเป็นยังไงนะ ถ้า verb บวก all จะกลายเป็นคำนาม แต่ถ้านามบวก all จะเป็น adjective ตัวอย่างเช่น norm แปลว่าจารีตหรือสิ่งที่ปฏิบัติกันเป็นปกติปกติ พอมันบวก all ไปปุ๊บ มันกลายเป็น normal เป็นไง ก็คือความก็คือปกติ
ปกติ
ปกติ โอเค หรือ form แปลว่ารูปแบบ พอมันเป็น formal ปั๊บ มันก็เลยเป็นอะไร เป็นทางการใช่ไหม formal คือเป็นทางการ อย่างนี้เป็นต้นหรือ
ค่ะ
critics critics คือการวิพากษ์วิจารณ์นะพอเป็น critical critical ก็คือ
วิกฤต
เชิงวิพากษ์วิจารณ์ หรือว่ามันเป็นไงวิกฤตก็ได้ใช่ไหมวิกฤตหรือเชิงวิพากษ์วิจารณ์อย่างนี้ก็ได้
ค่ะวิกฤต
โอเค ต่อมาอีก all if ลงท้ายด้วย if อยากให้ดูคำนี้คำว่า sensitive Sensitive เนี่ยมันคือใช้ sense มาก มันก็เลยมีความอ่อนไหว แต่ในขณะที่คำว่า sense รากศัพท์เหมือนกัน แต่พอมันเป็น sensible ปั๊บ มันเป็นอะไร
มีเหตุผล
มีเหตุผล มันคล้ายกันแต่ไม่เหมือนกันเนาะ มันแปลว่าใช้เหตุใช้ sense ได้ มันเลยแปลว่ามีเหตุผล โอเค able อีก if ly ly บอกไปแล้วว่าถ้านามตามด้วย ly จะเป็น adjective แต่ในขณะที่ถ้า adjective แล้วตามด้วย ly จะกลายเป็น
Adverb
adverb yes ตัวอย่างเช่น นามตามด้วย ly เช่น love love แปลว่าน่ารักอะหรือ life ที่แปลว่าชีวิต เติม ly ปั๊บเป็นอะไร มีชีวิตชีวาหรือร่าเริงนี่โอเค แต่ในขณะที่ quick แปลว่าเร็วใช่ไหมพอเติม quickly ปั๊บเป็นอะไร อย่างเร็ว โอเค หรือว่า accurate accurate เมื่อกี้ accurate แปลว่าถูกต้อง พอ accurately ก็คืออย่างถูกต้อง อย่างเป๊ะๆเลย โอเค ได้เนาะเอา if ly ing ed ish us ing ed ish us ing ed บอกไปแล้วเนาะ มันก็จะเป็นพวกverb of feeling ต่างๆ ing ed ish ish อย่างเช่นเด็กเด็ก shy ใช่ไหมพอเป็น childish ก็เป็นไง มีความเป็นเด็ก หรือแบบ England เดี๋ยวนี้ประเทศอังกฤษก็กลายเป็น English นะพวกนี้ก็เป็น adjective ที่เกิดจากชื่อประเทศ เนาะโอเค Spain เป็น Spanish เป็นนี้เป็นต้น พวกนี้ก็เป็น adjective ish us us อย่างเช่น danger แปลว่าอันตราย ก็กลายเป็น dangerous แบบนี้ โอเค continue continue แปลว่าต่อเนื่อง พอเป็น continuous ได้ไหมเนี่ยก็คือที่ต่อเนื่องเนี่ยสิ่งที่มันเกิดณตอนนั้นเลย continuous โอเค ต่อมา ing us ing it ish us full full อย่างเช่น beauty จะคำนามเป็นแบบนี้เนาะเราเปลี่ยนให้เป็นตัว i beautiful โอเค หรืออะไรอีก help help แปลว่าช่วยเหลือพอเป็น ก็เป็น helpful ได้ไหมที่ช่วยเหลือ โอเค หรือเป็นประโยชน์ use ก็เป็น useful ก็เป็นประโยชน์ได้ โอเค ได้ไหม full able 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 อย่างเช่น knowledge คือความรู้ พอมีความรู้มากก็กลายเป็น knowledgeable knowledgeable อย่างเงี้ยหรืออะไร อะไรอ่ะ reliable rely แปลว่าเชื่อ อันนี้เปลี่ยน y <coughs> bless me reliable แปลว่าน่าเชื่อถือ โอเค reliable less fullable less less มันแปลว่าน้อยลง น้อยลง เช่น shame แปลว่าอายใช่ไหม shameless ก็คือไร้ยางอาย ไร้ยางอาย ไม่น่าอาย โอเค หรือว่า helpless helpless คือช่วยเหลือไม่ได้อะน่าสงสารนะไร้คนช่วยเหลือ เนาะน่าสงสารแล้วกัน helpless โอเค ต่อมา less like like อย่างเช่นเมื่อกี้ child แปลว่าเด็กเนาะพอ child like เป็นไง มีความคล้ายกับเด็ก human like อันนี้คล้ายเด็ก ก็แปลว่าอะไรไฉไลก็ได้ child like <laughs> ไฉไลนะสดใสเหมือนเด็กเนาะหรืออะไรอะไรอีก human like human like มันคือเหมือนคล้ายมนุษย์ คล้ายคนนะเช่น the ape is human like the ape is human like คืออะไร ape เดาสิ ไม่รู้จักคำว่า ape ape น่าจะแปลว่าอะไร the ape is human like อยู่ปะล่ะ อยู่หรือเปล่า Are you there?
อยู่ค่ะโอเคค่ะ
<laughs> Ape นะ ape น่าจะแปลว่าอะไร
อืมคล้าย
มันบอกว่าคล้ายคนอะ ape น่ามันคล้ายคนมันเป็นอะไร
เออ
เป็นลิงใช่
หมายถึงว่าค่ะ
มันเป็นลิง มันเป็นลิง มันเป็นพวกลิง พวกชะนี โอเค พวกนี้เขาเรียกว่า ape โอเค ต่อมา less like able able ก็คือพวกนั่นแหละ เหมือน sensible นี่แหละ ก็เป็น subset ของ able มันคือตัวเดียวกัน like able credible นะ credible ใช่ไหมก็น่าเชื่อถือ ต่อมา อย่าลืม ent ent เช่น different differ แปลว่าแตกต่าง different ที่แตกต่าง โอเค พอมันทำให้เป็นคำนามมันก็จะกลายเป็น difference difference นะตัวนี้เป็น noun ความแตกต่าง ant อย่างเช่น important อย่างนี้เป็นต้น ก็จะกลายเป็นถ้าเป็นคำนามก็จะกลายเป็น importance แบบนี้เป็นต้นก็จะเป็นคำนาม โอเค เปลี่ยน t เป็น ce อย่าลืม nn ลงท้ายเมื่ออะไรเป็น adjective โอเค นะ อันนี้รู้ไว้ก่อนนะ เสร็จแล้วทีนี้ก่อนที่จะจบวันนี้ มันจะมีลำดับของการวาง ลำดับของการวาง adjective ไว้นะลำดับของการวาง adjective ก็จะมีลำดับแรกเป็นเซตแรกก็จะเป็น pointing word คำที่ระบุว่าได้แก่ article and the พวกเนี้ย demonstrative this that this this those ถ้ามีมันต้องมีอย่างใดอย่างหนึ่งนะ มันจะไม่มีพร้อมกัน เราไม่สามารถ a this my ไม่ได้นะ my book นะเป็น a my book ไม่ได้ a this my book ไม่ได้ โอเคไหมนะเป็นอย่างใดอย่างหนึ่ง ต่อมาเป็นคำบอกจำนวนคำบอกปริมาณ มันก็จะเป็น ordinal the first thing the first big thing นะของอันใหญ่แรกของฉันอะไรเงี้ย หรือ two big things ของใหญ่สองอัน อย่างนี้เป็นต้น หรือ some big things some big things ของใหญ่บางส่วนนะบอกปริมาณ ก็จะเป็นอย่างใดอย่างหนึ่งเท่านั้น ต่อมา value or quality บอก quantity quantity คำนี้แปลว่าปริมาณ แต่ quality แปลว่าจำเอาคุณภาพของมัน บางทีเขาจะเรียกเซตนี้ว่า opinion ความคิดเห็นของคนต่อสิ่งนั้น ว่ามันเป็นยังไง มันให้คุณค่าให้ความรู้สึกอย่างไร good bad beautiful เป็นต้น size ต่อมาเป็น size คือขนาด big large small tall age old new modern ancient temperature temperature คืออุณหภูมิ hot cold ต่างๆ shape rectangular rect คือมันตรงอ่ะ มันเป็นมุมเหลี่ยมถูกไหมมุมเหลี่ยม และ angle หรือ angular ก็คือมุมที่เป็นเหลี่ยม ก็คือสี่เหลี่ยมผืนผ้านะ square แปลว่าสี่เหลี่ยมจัตุรัส circular เป็นวงกลม วงกลม circle color เขียนได้สองแบบนะ color แบบนี้ก็ได้นะcolor ก็สี origin หรือ nationality origin หรือ nationality ก็คือบอกเชื้อชาติ บอกสัญชาติ เห็นไหมมันจะลงท้ายด้วย un is แบบนี้ก็คือ adjective นั่นแหละนะสุดท้ายมันก็จะกลายเป็นmaterial วัตถุดิบที่ใช้นะเป็น silk เป็นไหม เป็น leather เป็นหนัง steel เป็นเหล็กนะต่อมาก็จะเป็นคำนามอยู่สุดท้าย ตัวอย่างเช่น I wear a good big new hot square red Thai silk dress. เวลาเราแปลภาษาไทยนะ เอาสามสี่อันตรงนี้ก่อน มันมากสุดมันจะไม่ขยายไม่เกิน 3 อัน โอเคไหมแต่ครูใส่ไว้เพื่อให้รู้ว่าถ้ามันเรียงอ่ะมันอาจจะเรียงตามนี้ อันนี้ dress ก็คือชุด dress นะชุดที่เป็นไง ไหมไทย แล้วก็สีแดงใช่ไหมเหลี่ยม <laughs> เป็นเหลี่ยมจัตุรัสด้วยนะ มันไม่มีจริงหรอกนะชุดไหนจะเป็นเหลี่ยมจัตุรัส แล้วก็ร้อน ใหม่ ใหญ่ ดี สลับกันเลยเห็นไหมชุดไหมไทยสีแดงเหลี่ยมร้อนใหม่ใหญ่ดีโอเคฉันสวมชุดไหมไทย ชุดไหมไทยแดง ชุดไหมไทยแดงเหลี่ยม ชุดไหมไทยแดงเหลี่ยม ร้อนใหม่ใหญ่ดี <laughs> ชุดไหมไทยแดงเหลี่ยม ร้อนใหม่ใหญ่ดี ดูแค่ร้อนใหม่ใหญ่ดีอย่างเงี้ยเราก็เรียงถูกละ มันจะสลับกันกับภาษาไทยเป๊ะๆเลยนะ
ค่ะ
ดูอีกครั้งเวลาจำครูก็จะให้จำว่าวีซ่าที่ซื้อคอม จะไปซื้อคอมต้องใช้วีซ่าด้วยนะ <laughs> นะถ้าคุณไม่มีวีซ่าซื้อของในประเทศไทยซื้อไม่ได้นะ โอเควีซ่า V ตัวแรกแปลว่า value คือคุณค่าของมัน ดีเลวสวยงาม แพงถูก โอเค size คือขนาดใหญ่โตเล็กน้อย age A คือ age คืออายุ temperature ก็คืออุณหภูมิ shape รูปร่าง มันเป็นแบบไหนสี่เหลี่ยมวงกลม color สี origin คือแหล่งที่มา material คือวัตถุดิบ visa ที่ซื้อคอม value size age temperature shape color origin material โอเค ลองดู ลองเรียงอันนี้สิคำที่อยู่สุดท้ายเลยมันจะต้องเป็นคำนามถูกไหมครูเอาใส่ไว้ข้างหลังแล้วเอา bed ทีนี้ดูคำที่บ่งบอกตรงนี้ มันเป็นคำว่า and แสดงว่าตัวที่ตามมามันจะต้องเป็นอะไร
สละ
สระซึ่งมันมี3ตัวเนาะสระ เอาอะไรมาดีthis is an ละอะไรมาก่อน คุณค่า คุณค่ามันเป็นไง
Expensive.
And expensive expensive ทีนี้ความซ้ำซ้อนของอันนี้ก็คือ มันยังมีคุณค่าอีกลักษณะหนึ่งก็คือความหรูหราอลังการ โอเคไหมดังนั้นน่ะตรงเนี้ยควรจะเอามาไว้ตำแหน่งเดียวกันนะ luxurious โอเคครูเพอเห็นไหมลงท้ายด้วย if ลงท้ายด้วย us เห็นไหมต่อมา คราวนี้เราก็เรียงตามลำดับได้แล้ว size คือขนาด คือคำว่า
Enormous.
Enormous แปลว่าใหญ่เนาะ enormous โอเคนะอันนี้ก็ลงท้ายด้วย ous เหมือนกัน ต่อไปเป็น age อายุของมัน
Ancient.
Ancient ดีมากนะลงท้ายด้วย ent เห็นไหมเป็น adjective ต่อมา temperature จริงๆ ในความเป็นจริงมันไม่มีเตียงมันก็ได้นะ อบอุ่นเนาะใช่ไหมคือคำว่า
Warm.
Warm ต่อไป shape รูปร่างเตียงมันเป็นไง
Regular เอ้ย Rectangle.
Rectangular คำที่เป็นสมมุติเป็นสี่เหลี่ยมปกติเราจะเป็น rectangle แต่พอมันเป็น adjective ปั๊บมันจะกลายเป็น rectangular โอเค rectangular ต่อไป เป็นไงอีก shape color white เตียงสีขาวอะไรอีก
White.
origin แหล่งที่มา
French.
วัตถุดิบ มีไหมมี material เตียงอะไร
Wooden.
Wooden เนี่ยถ้า wood เฉยๆมันแปลว่าไม้ แต่ถ้าขยายมันก็จะเป็น wooden ทำด้วยไม้ โอเคไหม bed เตียงที่ทำด้วยไม้ฝรั่งเศส เตียงฝรั่งเศสจริงๆ เราใช้แบบนี้เตียงฝรั่งเศสทำด้วยไม้ สีขาวเหลี่ยม สี่เหลี่ยม อบอุ่น เก่า ใหญ่ หรู แพง <laughs> นะเก่าใหญ่หรูแพง โอเค ต่อมาสุดท้ายอันนี้ไม่ระบุว่าเป็นอะไรทั้งหลายแหละ แต่มันมีคำว่า there are there are มันหมายว่ามากมามันไม่ใช่เอกพจน์เนาะใช่ไหม
โอ ค่ะ
ดังนั้น ตัวนี้มันก็นามหลักอยู่ละ สุดท้ายมันต้อง bowls of curry แล้วมีคำบ่งปริมาณ คือคำว่า
A number of.
Yes อันนี้ให้จำไว้เลยนะว่า a number of มากมาย ใช้กับนับได้พหูพจน์ <laughs> โอเค a number of มากมายใช้กับนับได้พหูพจน์โอเค a number of มากมายใช้กับนับได้พหูพจน์ a number of อะไร จริงๆ มันจะจบไปที่ bowls of curry โอเค ลงท้ายด้วยคำว่า bowls of curry แต่ระหว่างนั้นเราจะขยายก่อนเราเอาคำอะไรมาขยายบ้าง
Delicious.
Delicious ก็คือมันอร่อย มันบอกคุณค่าของมันใช่ไหม delicious ไงอีก size
อืม Big.
Yes อะไรอีก age
Authentic.
Authentic ก็คือดั้งเดิมนะเก่าดั้งเดิมอือฮึ Temperature.
Hot.
Hot อือฮึ shape รูปร่าง ไม่ต้องมีไม่มีเนาะอันนี้ไม่มี
มี ใช่
กลมเหรอ จานกลมเหรอ <laughs> ใช่ไหมแต่มา color
อืม Red
red ก็มีแกงแดงนะ อันนี้เป็นชื่อที่แบบงงอยู่เหมือนกันว่าแกงแดงที่เขาว่า red curry เนี่ย จริงๆมันคืออะไรนั้นอันนี้เป็นข่าวฝรั่งเลยอ่ะแล้วก็ ออกว่าอาหารเรื่องชื่อของไทยคือแกงแดง แล้วก็นึกไม่ออกว่ามันคืออะไร <laughs> เพราะว่าเราจะมีแกงส้ม
อืม
แต่แกงส้มเขาบอกเป็นอาหารยอดแย่ มันดูเหมือน เหมือน ใส่อะไรก็ไม่รู้เขาไม่ค่อยกิน <laughs> เขาไม่ชอบฝรั่ง
อืม
ต่อมา red
ไทย
ไทย แล้วก็ หมดยัง
หมดแล้ว
หมดแล้วเนาะโอเค นี่ Thai bowls of curry เนี่ยมันมีอาหารที่แบบใหญ่เก่าแก่ อร่อยสีแดงเยอะแยะมากมาย โอเค Yes good โอเค
ค่ะ
วันนี้ก็ประมาณนี้เนาะอือฮึ ถ้าสัปดาห์หน้า จะสอบ วันไหนก็สามารถนัดก่อนล่วงหน้าได้นะ พอจะว่างได้อยู่ โอเค
ได้ค่ะ
ถ้ารู้แนวอะไรแบบนี้
โอเคค่ะ
เนาะ จ้า โอเค good have a nice day bye bye อือฮึ
สวัสดีค่ะ
เย่โอเค bye bye.